สำหรับในการคุมวัชพืชในคุมแห้งเนี่ย วิธีการเตรียมดินนะครับวิธีการเตรียมดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในสำหรับไอนาหว่านแห้ง
ครับ
เราจะต้องทำดินให้ละเอียดเป็นฝุ่นเลยนะ
อืม
ในการเตรียมที่จะฉีดยาคุมแห้งเนี่ยอย่าทำให้ดินออกมาเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ก้อนใหญ่แบบนี้ในฉีดแล้วมันจะไม่ไม่ทั่วนะครับก็สำหรับในเรื่องของการคุมวัชพืชในนาหว่านแห้งนะครับตัวที่เราแนะนำเลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
เอส ที Star Host ทู อี
โอ้ ชื่อคุ้นๆครับเฮีย
อ่านี่ตัวนี้ตัว เอส ที Star นี่นะครับ
แต่แพ็กเกจนี่ไม่คุ้นเลย
อ่าแพ็กเกจเปลี่ยนเพิ่มเติมให้เพื่อการกระชับมากขึ้นได้กระเป๋าเพิ่มมาด้วย
ได้กระเป๋าเพิ่มมาด้วยเนาะ
อาจจะได้เป็นชุดเลยต่อไป
อ๋อ เป็นชุด
หรือว่าเรียกเป็นแฮปปี้คุมแห้ง
โอ้ แฮปปี้คุมแห้งเหมือนเดิม สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับเลิกงามยามดีครับเฮีย
ครับผม
เห็นบอกว่าเริ่มต้นฤดูกาลนาปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ
ซึ่งสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการควบคุมหญ้าครับผมเฮีย
ครับผม
สำหรับปีนี้นะครับในการคุมหญ้านะครับในข้าวนาปีที่ทำการหว่านแห้งเนี่ยเรามีตัวไหนนะครับที่จะช่วยในการควบคุมหญ้าครับผม
ครับผมครับก็สวัสดีชาวแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับก็ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของปลายเดือนเมษากำลังจะเข้าเดือนพฤษภา
ครับ
นะครับก็เป็นช่วงของฤดูการทำนาปี
ครับ
ทำนาปีในเขตทางภาคอีสานเขตทางภาคเหนือที่อยู่นอกเหนือเขตชลประทานนะครับตอนในลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้เกษตรกรชาวนาเองนะครับก็เริ่มเตรียมทำการ ซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆวางแผนต่างๆนะครับที่จะทำการทำนาในรุ่นของนาปีเป็นหลัก
ครับ
นะครับในในกลุ่มของข้าวนาปีนะทีนี้เรามาดูก่อนว่าในการทำนาปีนี่เขามีสายพันธุ์ข้าวอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงบ้าง
ครับ
นะครับสำหรับการข้าวนาปีนี่ส่วนใหญ่เลยนะครับที่เจอเยอะสุดก็คือทางของภาคมีทุกภาคนะส่วนใหญ่คือภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ทางภาคใต้
ครับผม
นะส่วนภาคกลางเองส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของข้าวนาปรัง
อืม
อาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่ออกไปทางอุดรเอ้ยทางอุทัยทางนครสวรรค์ออกไปทางโน้นนะอาจจะมีนาปีบ้างเล็กน้อย
ครับ
แต่หลักๆอยู่ทางอีสานกับเหนือนะครับที่เป็นหลักเลยเยอะสุดอีสานนี่ใหญ่สุดเลย
ครับ ปกตินาปีนี่เริ่มช่วงไหนครับเฮีย
ครับนาปีนี่ก็ไล่เป็นโซนนะผมเอาทางเกณฑ์อีสานก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ทางอีสานนี่ก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณเมษานี่จะเริ่มทำการเตรียมแปลงละ
คือหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์เนี่ยเริ่มเตรียมแปลงเริ่มไถเริ่มเรื่องของเก็บเกี่ยววัชพืชอะไรต้องทำการให้เรียบร้อยแล้วเตรียมการเริ่มการเตรียมดินก็คือไถตักหน้าดินตากหน้าดินละ
ครับผม อืมครับ อืม
ก็สำหรับการทำนาปีในภาคอีสานนะครับเราก็จะมีวิธีการทำนาอยู่อยู่สองแบบใหญ่ๆเลยนะครับแบบแรกเลยก็คือนาหว่าน นะครับนาหว่าน
นาหวานเหรอเฮีย
อ่าใช่ครับนาหว่านแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือหว่านแห้งและหว่านตม
ครับ อ๋อครับผม
อ่าหว่านตมนี่ก็คืออยู่ในเขตชลประทาน
อ
นะคืรับส่วนหว่านแห้งก็คือรอฝนจากฝนตกตามธรรมชาติ
ม รอฟ้ารอฝน
อารอฟ้ารอฝนอันนี้ก็คือหว่านแห้งรอฝนนะครับอันนี้ก็คือการการหว่านแห้ง
ครับ ครับ
วิธีการที่สามก็ที่สองก็คือการทำนาดำ
อืม
นาดำส่วนใหญ่จะเป็นเขตที่ลุ่มเป็นหลักนะตอนน้ำมาเราก็ใช้วิธีการดำแต่ว่าการดำนี่ด้วยค่าแรงหายาก แรงงานแพงก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้รับการนิยมเท่าไหร่ในเรื่องของนาดำวันนี้ที่จะคุยก็คือในเรื่องของนาหว่านแห้ง
อ
ส่วนืนาหว่านตมเนี่ยเราจะยกยอดไปคุยในเรื่องของกลุ่มของกลุ่มทำนาปรัง
ม ครับ
วันนี้ก็เลยจะขออนุญาตเจาะจงในเรื่องของนาหว่านแห้งเป็นหลักเลย
ครับผม ครับผม
นะครับทีนี้เรามาดูสายพันธุ์ข้าวปลูกที่ทำในนาปี ที่นิยมสูงสุดเลยตอนนี้ก็ในเรื่องของมีแบ่งเป็นข้าวเจ้าและข้าวเหนียว
ครับ
นะครับข้าวเจ้าก็ได้แก่มะลิหนึ่งศูนย์ห้าและกขสิบห้า
ครับดั้งเดิม
นะ ดั้งเดิมเลยของเก่าของแก่เราเลย
ครับ
นะครับส่วนข้าวเหนียวที่นิยมที่ปลูกกันเยอะมากนะมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้วก็คือกขหก
อันนี้ก็คือเหนียวดั้งเดิม
เหนียวดั้งเดิม
ครับผม
แล้วก็ที่กำลังมาแรงที่สุดเลย
ครับ
เหนียวนาปีตอนนี้ก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้
ได้รับการตอบรับตั้งแต่ปีก่อนที่ผ่านมาครับเฮีย
อ่าใช่ครับได้รับการนิยมสูงมากเลยเราปีนี้เราขายหมดไปแล้วประมาณสองพ่วงกว่าพ่วงที่สามกำลังจะมาก็ โดนจองไปแล้วครึ่งคัน
ครับในสองสามวันนี้ครับพี่น้องครับนี่โปรดติดตามนะครับเนาะ
นะ อ่าครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจาะจงในเรื่องของพันธุ์ข้าวแบบละเอียดอีกอีกรอบหนึ่งอ่าวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชในนาหว่านแห้ง
ครับ
อ่าครับทีนี้ในการทำนาของเรานะครับก็ผมจะข้ามวิธีการก็มาดูเรื่องของการกำจัดหญ้าในนาข้าวก็กำจัดได้สองแบบด้วยกันคือหนึ่งยาคุมแห้งกับยาฆ่าหญ้า ก็คือคุมและฆ่า
อืม
นะครับก็เป็นสองช่วงด้วยกันในครั้งแรกเลยก็คือการคุมแห้งหลังจากหว่านไม่เกิน
โอ้ อืม
สามสี่ วันก็คือก่อนที่หญ้าจะงอก
อืม ครับ
นะครับเราก็ฉีดคุมแห้งแล้วนี่ก็เรียกว่าคุมแห้งไม่เกินสี่วันหลังจากหว่านข้าว
ครับ ครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ครับผม
อ่าใช่ครับผม
ครับอันที่สองคืออะไรนะเฮีย
อันที่สองเรียกว่ายาฆ่า อันนี้เราจะปล่อยให้หญ้าเนี่ยสูงประมาณหนึ่งคืบหรือหนึ่งคืบครึ่งก่อน
อืม ครับ
เราถึงค่อยฉีดยาฆ่าเดี๋ยวเราจะเจาะจงในครั้งต่อไป
ครับผม
วันนี้นะเพื่ออ่าเป็นการลงรายละเอียดในเกี่ยวกับยาคุมแห้งให้เต็มที่หน่อยก็เลยยกมาในแค่การกำจัดวัชพืชวิธีการแรกก่อนก็คือการคุมแห้ง
ครับ โอ้ซึ่งคุมแห้งนี่หลายพื้นที่นิยมนะครับเฮีย
ครับผม
ส่วนมากนี่พี่น้องที่อยู่เป็นในลักษณะนาโคกนาดอน
ครับผม
นาตีนบ้านอะไรต่างๆที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชลประทานเนาะ
ฮะครับผม
ก็ใช้วิธีการหว่านแห้งนะครับผม เอาสำหรับปีนี้ครับปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นาปีของเรานี่เป็นไงบ้างครับผมเรื่องของการคุมแห้ง
ครับผมก็สำหรับในการคุมวัชพืชในคุมแห้งเนี่ย วิธีการเตรียมดินนะครับวิธีการเตรียมดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในสำหรับการทำฉีดยาคุมไอนาหว่านแห้ง
ครับ
เราจะต้องทำดินให้ละเอียดเป็นฝุ่นเลยนะ
อื
ในการเตรียมที่จะฉีดยาคุมแห้งเนี่ยอย่าทำให้ดินออกมาเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ใหญ่แบบนี้ในฉีดแล้วมันจะไม่ไม่ทั่วนะ
ม โอ้ ไม่ใช่ว่าดินก้อนใหญ่ๆดินก้อนโคโลเคเลไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ครับอาจารย์
ต้องทำละเอียด
ต้องทำละเอียดเป็นฝุ่นเลยอาจารย์
เป็นฝุ่นเป็นไงหั่งดีน่ะ
อ่าอีสานเรียกว่าไงเลยอ่าเป็นไงเลยแล้วก็ยาตัวนี้นี่เขามาทำมาเพื่อสำหรับนาหว่านแห้งโดยเฉพาะเลย
เออเออเออครับผม โอ
เป็นฝุ่นฝุ่นเป็นไงไงโดยเฉพาะเลย
้ครับ เออส่วนขี้ไถนี่เป็นก้อนใหญ่เป็นฝุ่นเป็นไงยังไงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะลงพื้นที่จริงนะครับเฮียเนาะ
อ่าครับผมครับผม
แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของตัวยากันก่อนนะครับเนาะ
อ่าได้ครับผมครับก็สำหรับในเรื่องของการคุมวัชพืชในนาหว่านแห้งนะครับตัวที่เราแนะนำเลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
เอส ที Star Host ทู อี
โอ้ชื่อคุ้นๆครับเฮีย
อ่านี่ตัวนี้ตัว เอส ที Star นี่นะครับ
แต่แพ็กเกจนี่ไม่คุ้นเลย
อ่าแพ็กเกจเปลี่ยนเพิ่มเติมให้เพื่อการกระชับมากขึ้นได้กระเป๋าเพิ่มมาด้วย
ได้กระเป๋าเพิ่มมาด้วยเนาะ
อ่าจะได้เป็นชุดเลยต่อไป
อ๋อเป็นชุดเขาเรียกว่าชุด
อ่าเป็นชุดอ่าชุดคุมแห้งนาข้าว
ชุดคุมแห้งนาข้าว
อ่าหรือว่าเรียกเป็นแฮปปี้คุมแห้งเหมือน
โอ้แฮปปี้คุมแห้งเหมือนเดิม
อ่าแฮปปี้คุมแห้ง
แต่ว่าได้กระเป๋าเพิ่มเอ
ได้กระเป๋าด้วยปีนี้อ่าเราก็เขียนไว้ว่าคุมแห้งสำหรับนาข้าวโดยเฉพาะเลย
อ โอ้แล้วแล้วตัวยาเหรอครับเฮีย
ตัวยายังเหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเรามาดูตัวยากันครับเฮีย
อ่าเหมือนเดิม อ่าได้ครับก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อ่า ครับผม ครับ
นะครับสำหรับตัวแฮปปี้คุมแห้งนี่เมื่อปีที่แล้วนี่เกษตรกรหลายท่านก็เอาไปใช้แล้วก็ตอบรับเรื่องของประสิทธิภาพออกมานี่อย่างดีเลยนะครับอ่านี่เลย
ครับผม โอ
อันนี้ก็คือ้สินค้า
นี่นี่ครับผม
ยังเป็นสามตัวอยู่เหมือนเดิมประกอบไปด้วยนะฮะสำหรับแฮปปี้คุมแห้งเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็มีตัว เอส ที Star หนึ่งขวด
ครับ
นะขวดนี้เลยนะครับ เอสที Star
อ่านี่นี่เอส ที Star ครับพี่น้องครับเนี่ย
อ่าตัวนี้จะเน้นเรื่องของการคุมวัชพืชใบแคบเป็นหลัก
ครับผม
นะวัชพืชใบแคบเป็นหลักเลย
ครับ
ตัวที่สองก็คือตัว Host สอง อี
ครับ
อ่า Host สอง อี นี่เป็นตัวคุมวัชพืชใบกว้าง
อ
เป็นหืลักเลยนะวัชพืช
ม เอาแยกกันใช่ไหมครับเฮียเออ
แยกกันเลยนะครับพอมาบวกกันก็ทำให้เราคุมได้ทั้งวัชพืชใบแคบและใบกว้าง
อ๋อครับผม
ครับ ส่วนตัวที่สามก็คือไบโอเซเฟอร์
ครับ
เป็นตัวที่จับหน้าดิน
เอาจับหน้าดิน
ทำ อาจับหน้าดินเหมือนเราฉีดยาทางใบเราก็จะมียาจับใบใช่ไหมฮะตัว้นี้ก็เป็นยาจับหน้าดินทำให้ตัวยา
โอ
เอส ที Star แล้วก็โฮสอง อี นี่เกาะหน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิม
โอ้นี่คือความสำคัญของไบโอเซเฟอร์
สำคัญมากเลยครับทำให้การคุมนี่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็
เออ
ระยะการคุมนี่ดีขึ้นกว่าเดิม
ถึงแม้ว่ายาทั้งสองตัวจะดีขนาดไหนอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีไบโอเซเฟอร์อยู่ด้วยนะครับผม
อ่าใช่ครับ
เพื่อที่จะอะไรนะครับเฮีย
เพื่อที่ทำให้ยาในเกาะติดหน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิมประสิทธิภาพการคุมก็จะดีขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม ครับผมสรุปแล้ว
ครับ
เอส ที Star ไบ
ใบแคบ
ใบแคบครับ
ครับโฮสอง อี นี่ใบกว้าง
ครับผม
ไบโอเซเฟอร์นี่ช่วยทำให้จับหน้าดิน
ครับผมนี่คือหนึ่งชุดของเรานะครับผมใช้ได้ในพื้นที่เท่าไหร่ครับเฮีย
ครับ ครับสำหรับ เอส ที Star บวกโฮสอง อี บวกไบโอเซเฟอร์หนึ่งชุดสามารถฉีดได้พื้นที่ถึงสิบไร่ด้วยกัน
สิบไร่เลยเนี่ยโอ
ครับในชุดนี้ได้สิบไร่เลยนะครับ
้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม
สรุปแล้วหนึ่งชุดได้สิบไร่เนาะครับเฮียเนาะ
ครับผมหนึ่งชุด เอส ที Star นี่ได้สิบไร่
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ในปีนี้นะครับเราก็ได้ทำเนื่องจากการมีการเรียกร้องมาเยอะเหมือนกันนะเมื่อปีที่แล้วว่ามีพื้นที่นาน้อยประมาณสามไร่ห้าไร่สี่ไร่ห้าไร่
ครับ ครับ
มีชุดเล็กมาด้วยไหมปีนี้เราก็เลยทำชุดเล็กเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย
โอ้มีชุดเล็กด้วย
มีชุดเล็กด้วยนะครับก็คือชุดนี้เลยกระเป๋าใบเดิมกันนะครั้บ
โอ ได้กระเป๋าเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันเลยครับ
ครับผม
ครับก็เป็นยาสามตัวเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าขนาดเล็กเล็กลง
ครับ โอ้เล็กลงโอ
นะอย่าง เอสที Star ตัว้นั้นจะเป็นขวดใหญ่อันนี้ก็จะเป็นขวดเล็ก
นี่ครับ โอ้ขวดเล็กลงครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อ่าครับผมเป็นขวดเล็กลงนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ตัวโฮสสอง อี เราก็เอาเป็นอ่าตัวยาตัวเดียวกันแต่ว่าคนละชื่อขึ้นมาขวดก็จะเล็กเล็ก
โอ้ตัวยาตัวเดียวกันไหมเฮีย
ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกันเพิ่นนำออกมาสองชื่อ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าไอ้ตัวนี้เขาทำขวดเล็กด้วยตัวโฮส
ครับ
ทู อี ไม่ได้ไม่ได้ทำขวดเล็ก
ครับผม
นะเราก็เลยใส่เข้ามานะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวไบโอเซเฟอร์อ่าก็เป็นขวดเล็กลงมาสำหรับอ่าสี่ห้าไร่
ครับ อ๋อครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นในปีนี้นี่เราทำชุดเล็กให้ด้วยเนื่องจากการเรียกร้องมาจากปีที่แล้วว่าอยากให้ทำชุดเล็กสำหรับนาสามไร่ห้าไร่
เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการเปิดตัวยิ่งใหญ่นะครับสำหรับชุดคุมแห้งในนาข้าวนะครับที่เป็นนาหวานแห้งเนาะครับเนาะเฮียเนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียวุฒินะครับขออำลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ชุดแฮปปี้คุมแห้งของเราครับผม
ครับ